ซึ่งมีข้อดีทำให้ไฟล์ PowerPoint เราเนี่ยไปเปิดที่ไหนก็ตามฟอนต์จะไม่เพี้ยนครับ ผมอาจจะเตรียมสไลด์เรียบร้อยแล้ว ซึ่งด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นฟอนต์ของมารีนะครับจาก Google Font ครับ ดาวน์โหลดได้ฟรีเลย ซึ่งสองส่วนเนี้ยจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันสไลด์เนี่ย ฟอนต์มันเพี้ยนเลยฮะ ซึ่งมันไม่ถูกต้องกับที่เราตั้งค่ามา ซึ่งจากที่ผมดูนะครับ กลายเป็นว่าตัวเนี้ย ฟอนต์เพี้ยนกว่าเดิมครับ แล้วทำให้เห็นฟอนต์ภาษาไทยที่ถูกต้องครับ จะเห็นได้ว่าไฟล์ที่เราทำการฝังฟอนต์แล้วเนี่ย เราสามารถใช้ตัวมารีเนี่ยที่ฝังอยู่ในไฟล์ได้ต่อเลย ฟอนต์ตัวนี้สามารถแก้ไขเพิ่มเติมอะไรได้หมดนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการฝังฟอนต์ลงไปในไฟล์ PowerPoint กัน ซึ่งมีข้อดีทำให้ไฟล์ PowerPoint เราเนี่ยไปเปิดที่ไหนก็ตาม ฟอนต์จะไม่เพี้ยนครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทดสอบในการเปิดบน iPad กันนะครับ ตอนนี้ผมทำสำเนาแล้ว สอง ตัวนะครับ ไฟล์ไฟล์เหมือนกันเลย สอง ตัว ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการฝังฟอนต์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดแล้วก็เรียนรู้พร้อมกันนะครับ ในการฝังฟอนต์กันเลย เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าผมอาจจะเตรียมสไลด์เรียบร้อยแล้ว ซึ่งด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นฟอนต์ของมารีนะครับ ชื่อว่ามารี ส่วนด้านขวามือเนี่ยจะเป็นฟอนต์ของคานินครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยผมใช้จาก Google Font ครับ ดาวน์โหลดได้ฟรีเลย โอเค เรามาดูต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เมนูไฟล์ครับ เราไปที่ Option ด้านล่างสุดนะครับ กด Option จากนั้นเราจะไปเลือกแท็บ Save ครับ โอเค เราเลื่อนลงมาข้างล่างครับ จะมี Embed Font in the file ครับ ตัวนี้ติ๊กถูกครับ เพื่อที่จะบอก เครื่องครับว่าให้ Save Font ลงไปในไฟล์ของเราด้วย ซึ่งจะแบ่งไปได้สองหัวข้อนะครับ หัวข้อแรกจะเป็นเฉพาะ Save Font ที่เราใช้ในสไลด์ณปัจจุบันนี้เท่านั้นลงไปในไฟล์นะครับ ส่วนหัวข้อสองเนี่ยคือการเซฟฟอนต์ทั้งหมด ทุกตัวอักษรเนี่ยทุก character เนี่ยลงไปในไฟล์ของเราครับ ซึ่งสองส่วนเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ในส่วนแรกเนี่ยจะสามารถนำไป present เครื่องไหนก็ได้ แต่ว่าไม่เหมาะสมกับการแก้ไฟล์นะครับ แต่ในส่วนที่สองเนี่ยจะเหมาะสมกับการแก้ไฟล์ครับ เพราะว่าไปเปิดเครื่องไหนก็จะมีฟอนต์ทั้งชุดของเราที่ใช้อยู่เนี่ยสามารถไปแก้แล้วก็เพิ่มปรุงแต่งได้เลย โอเค เดี๋ยวเราเลือกส่วนที่สองกันนะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่มโอเคเลย จากนั้นนะครับโปรแกรม PowerPoint จะรู้แล้วล่ะว่าเราต้องการฝังฟอนต์ลงไป ให้เรากด save อีกทีหนึ่งครับ จะเห็นได้ว่าตอน save เนี่ยมันจะมีการดาวน์โหลดฟอนต์ลงไปในเครื่องในไฟล์ด้วยนะครับทำให้ ใช้เวลานิดนึงนะฮะ จากนั้นเราก็ปิดไปเลยฮะ จะเห็นได้ว่านะครับไฟล์นะครับสองไฟล์ของเราจะมีขนาดที่แตกต่างกัน ไฟล์แรกเนี่ยมันจะมีการเซฟฟอนต์ลงไปแล้ว ซึ่งมีฟอนต์ครบทุกตัวนะฮะ ก็จะมีขนาด ห้าพันสี่ร้อย เค บี ส่วนไฟล์ที่สองที่ไม่มีการเซฟฟอนต์อ่ะ มันก็จะมีขนาดแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เองครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนไฟล์นะครับ เพราะว่าผมตั้งชื่อไฟล์แรกเป็นไฟล์เตรียมนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นไฟล์หลังฝังฟอนต์ครับ โอเค เป็นสอง แล้วก็ underscore ไฟล์หลังฝังฟอนต์ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเซฟไฟล์เนี่ย ลงไปใน thumb drive นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิดใน iPad ทดลองกันนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำการเสียบ thumb drive ลงไปใน iPad แล้วเนี่ย เราก็ทำการเปิดแอป Office ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ไปที่เมนูเปิดครับ ตรงนี้สีส้มๆตรงนี้นะฮะ และก็ไปเลือกที่แอปไฟล์ จากนั้นไปกดเลือกหาครับ ซึ่งไปเลือก thumb drive ของเรานะฮะ เราก็เลือก Data Drive ครับ อันนี้คือชื่อ thumb drive ของผม จะเห็นได้ว่าใน Drive thumb drive ของผมเนี่ยจะมีอยู่สองไฟล์ มันจะมีไฟล์ก่อนฝังแล้วก็ฝังหลังฝังนะฮะ เราเปิดก่อนฝังกันก่อน เป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะได้ดูกัน จะเห็นได้ว่านะครับไฟล์ที่เราทำมาสไลด์เนี่ย ฟอนต์มันเพี้ยนเลยฮะ ซึ่งมันไม่ถูกต้องกับที่เราตั้งค่ามา เพราะว่าเนื่องจากเครื่องนี้ไม่มีฟอนต์ตัวมารีแล้วก็คานินะฮะ ทำให้ฟอนต์มันเป็นรูปแบบนี้ โอเค เราแก้อะไรไม่ได้ละ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปเปิดไฟล์นะครับที่ฝังฟอนต์มานะฮะ แล้วก็ไปที่เดิมเลยแอปไฟล์ แล้วก็ไปเลือกไฟล์หลังฝังฟอนต์ครับ ซึ่งจากที่ผมดูนะครับ กลายเป็นว่าตัวเนี้ย ฟอนต์เพี้ยนกว่าเดิมครับ ซึ่งจะบอกเพื่อนๆว่าอย่าเพิ่งตกใจนะครับ มันเป็น Bug ของตัวแอป Office ครับ ซึ่งจะทำให้อ่านภาษาไทยไม่ได้ตอนนี้ เดี๋ยวเราทำการเคลียร์แอปกันก่อนโดยการเปิดไฟล์นี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็ทำการเคลียร์แอป แล้วก็กดเข้าไปในแอป Office ใหม่ครับ มันก็จะ reload มา แล้วทำให้เห็นฟอนต์ภาษาไทยที่ถูกต้องครับ อันนี้อันนี้เป็นวิธีแก้นะครับ แต่ว่าตัว Bug เนี่ยก็ยังมีอยู่ครับ ถ้าเราทำการเปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่ อันนี้ผมทดสอบเรียบร้อยแล้ว ถ้าใคร ว่างก็ฝากแจ้งตัว Microsoft ให้ด้วยนะครับ ว่ามี Bug ในแอป iPad นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับ Copy นะครับ ฟอนต์ตัวหนึ่ง Copy Text File ตัวหนึ่ง แล้วก็ไปสร้างสไลด์ใหม่นะฮะ เพื่อจะลองพิมพ์ดูว่ามันฟอนต์เนี่ยมันติดมาแล้วมันใช้ ตัว character ตัวอื่นได้ไหม ตัวอักษรตัวอื่นได้ไหมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อันนี้เราไม่อนุญาตไปก่อน ทีนี้เดี๋ยวเราทำการคัดลอกนะครับ ตัว text file มานะครับ แล้วก็ทำการสร้างสไลด์ใหม่ จากนั้นผมก็ใช้คีย์บอร์ดนะครับ กด control V นะครับ ตัว paste ออกมา แล้วก็ปรับองศานะครับ จากนั้นเราก็มาเขียนนะครับ เป็นภาษาไทยกัน ก็เป็น หัวข้อที่ต้องการแก้ไขนะครับ โอเค พอเราพิมพ์เรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่าไฟล์ที่เราทำการฝังฟอนต์แล้วเนี่ย เราสามารถใช้ตัวมารีเนี่ยที่ฝังอยู่ในไฟล์ได้ต่อเลย ฟอนต์ตัวนี้สามารถแก้ไขเพิ่มเติมอะไรได้หมดนะฮะ พอเราเลือกแบบส่วนที่สองกันนี้เอง โอเค ผมก็เซฟแล้วออกออกมาแล้ว โอเคครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับคลิปนะครับ สอนการฝังฟอนต์นะครับ แล้วก็ทดลองใช้ในการเปิด iPad นะฮะ ซึ่งจะมี Bug ก็เถอะไม่เป็นไร โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆมีสาระอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆมีอะไรก็สอบถามใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆทั้งทางซ้ายและทางขวามาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ